คลังแสงอาวุธกลับมาอีกครั้งอัปเดตปืนเข้าตู้ เอ็ม พี สี่สิบ อัพเวลแปดอ่าก็สวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับอ่ะก็ห่างหายกันไปนานเลยนะตั้งแต่คลิปไต่แรง สี่ วี สี่ นะครับก็ไม่ได้กลับมาอัดอีกเลยนะ ฟีฟาย แต่ก็ยังแอบเล่นอยู่นะครับเออซึ่งวันนี้นะทาง ฟีฟาย ก็อัพอัพปืนเวลแปดเข้าตู้มาอีกแล้วนะก็ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาสุ่มให้ดูนะครับเนื่องจากติดภารกิจมากมายเลยเออรอบนี้ก็น่าจะ สุ่มให้ดูนะก็เติมไปมีประมาณ ห้าพัน เพชรนะเออก็มี อะไรบ้างเนี่ย เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะก็จะเป็นตัวมังกรอภิษเนาะแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับแล้วก็จะเป็นฟาร์มาสแล้วก็จะเป็นตัวอะไรเนี่ย เอ็ม พี สี่สิบ นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็น ยู เอ็ม พี นั่นเองนะครับซึ่งเราสุ่มไปแล้วเนี่ยก็ต้องมานับนั่งอัพเวลที่หลังอีกเช่นเคยนะโอ้โห ก็ เกลือกันมาพอสมควรนะครับอ่ะวันนี้ก็มาสุ่มให้ดู ห้าพัน เพชรนะว่าจะได้กี่กระบอกนะก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่ามันจะได้กี่กระบอกไปรับชมยาวๆกันเลยนะครับจัดไปรอบแรก ไม่ต้องถามอีก อ่ะ เกลือครับรอบแรกรอบสอง รอบสองก็เกลือ <laughs> รอบสามมาเฮ้ยโทเค็นมาอยู่ รอบสี่ รอบห้า รอบหกเฮ้ยโทเค็นออกสามเองรอบเจ็ด รอบแปด เฮ้ยไม่ออกเลยว่ะ รอบเก้า รอบสุดท้ายการันตี โอเคการันตีรอบแรกนะครับโอ้โห เอ็ม พี สี่สิบ มาแล้วนะโอเคก็บอกแรกจัดไปแล้วก็ได้ตัว ตัว F ด้วยนะเออตัวโทเค็นนะโอเคโทเค็นก็ได้สี่อันนะครับไปรอบสองจัดไป เออโทเค็นไม่ออกเลย เอ้ยโทเค็นมาแล้ว เอ้ยโทเค็นไม่ออกเลย ยังไง โอ้โหเกลือจัด โอ้ กว่าโทเค็นจะออกแต่ละอันนะคิดดูดิเออโคตรหยาบ เฮ้ย รอบรอบที่อะไหรไม่รู้อ่าฟาร์มัสมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค ไปกันต่อเลย อีกสิบรอบเฮ้ยมาว่ะโทเค็นมา เฮ้ยฟาร์มัสซ้ำได้เป็นสิบสามโทเค็น สิบสามโทเค็นก็แลกได้อีกหนึ่งกระบอกสอง โหเกลือจัด ขออีกกระบอกได้ไหมอ่ะ ห้าพันเพชรโอ้โหไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปแลกโทเค็นก่อนดีกว่า ไปแลกปืนก่อนแลกปืนก่อน เอาอะไรดีอ่ะเอา เอ็ม ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ไหม หรือตัวตัวไหนดี <laughs> เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็น่าเนาะ เอาหนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยเอาเราไม่มีนี่เนาะ เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า เออแลกไปก่อน โอเค เราค่อยไปไล่อัพทีหลังเนาะ จัดไปก็เหลือแค่สองกระบอกนะครับ ที่ยังไม่มี ห้าพัน เพชรนะ ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้ จัดไป สี่แล้ว ห้า เฮ้ย เอาว่า ห้าพัน เพชรมาสี่กระบอกแล้วนะ เหลือแค่กระบอกเดียวเอง หก หมดแล้วอ่ะ เพชรหมดแล้ว โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะ ห้าพัน เพชรได้มาสี่กระบอกกับอีกกี่โทเค็นนะ อีกห้าโทเค็น เออ ซึ่งอยากได้มากเลย ยู เอ็ม พี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปเติม <laughs> ไปเติมเอาอีกสัก เอา ยู เอ็ม พี ด้วยแล้วค่อยไปไล่อัพทีหลังนะ เออ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวล ห้าพัน เพชร ก็ได้สี่กระบอกนะครับ สำหรับผมที่ไม่มีเลยนะ ปืนอัพเวลนะครับ ก็เดี๋ยวตอนอัพเวลเนี่ยค่อยไปอัพที่หลังเลย เพราะว่าเกลือมากครับ ไม่มีตังค์เติม <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ได้เติมยาวๆเลยนะ เพราะว่าเก็บตังค์ครับ ทำอย่างอื่นด้วยนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะ สำหรับใครที่จะอัพ ห้าพัน เพชร ได้สี่กระบอก เออ กับอีกห้าโทเค็นก็ตกกระบอกละพันกว่าเพชรนะครับ ก็จัดว่าคุ้มอยู่พอสมควรนะ ส่วนใครที่ได้แล้วครบแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ